สวัสดีค่ะพบกับช่องส้มโอรถครอบครัวนะ วันนี้นำเสนอเลยคันนี้ค่ะ เป็นรถที่ราคาดีและได้เครื่องยนต์ 2.8 ใครกำลังมองหารถครอบครัวที่ต่ำกว่าล้านนะ คันนี้ห้ามพลาดเลย คันนี้เป็นรถ Fortuner ที่ราคาดี แล้วก็ได้ความแรงเต็มที่เลยสำหรับท่านใดสนใจติดต่อด่วนได้เลยนะคะ มาค่ะวันนี้ค่ะนำเสนอคันนี้เป็นตัว Fortuner 2.8V ขับเคลื่อน 2 ล้อ สีดำหล่อดุคันนี้ ราคาเพชรยนต์ขายเพียง 849,000 บาทเท่านั้นเอง ท่านใดสนใจซื้อสดตีเทิร์นดอกเบี้ยพิเศษยังมีนะ ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 2 บาทกว่าเท่านั้นเอง ท่านใดสนใจทักหาสโมได้เลยค่ะ คันนี้ Fortuner 2.8V ขับเคลื่อน 2 ล้อ ล้อได้ R18 นะสำหรับไซส์ Fortuner 2.8V แล้วสีดำหล่อดุขนาดนี้สีเงางามฉ่ำไม่มีริ้วรอย ไม่มีขนแมวเลยค่ะ ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยลักยิ้ม ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมแน่นอน สนใจทักหาได้ค่ะ คันนี้นัด test ได้หรือว่าปรึกษากรณีไฟแนนซ์ซื้อสดได้หมดเลยคุ้มค่าคุ้มราคา คันนี้นะถ้าสนใจค่ะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้ แล้วก็ผ่อนเพียงเดือนละ 14,000ถึง 15,000เท่านั้นเองท่านใดค่ะ เงินเดือน 30,000อะท่านเดียวจบได้เลย ไม่ต้องค้ำไม่ต้องมาอะไรค่ะ ท่านเดียวจบๆเลยคันนี้เอาไปเลย หรือเทิร์นรถได้เลยค่ะ รับรองว่าทางเพชรยนต์ให้ราคาดีแน่นอนคันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาด 2.8 หายากมากนะสำหรับสีดำอีกต่างหากตระกูล Fortuner นี่รถครอบครัวอันดับต้นๆเลยของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ แล้วไปดูดีกว่าค่ะว่าด้านในฟังก์ชันมีอะไร เป็นรถครอบครัวที่ฟังก์ชันง่ายใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากในการใช้งานเลยสำหรับ Fortuner ดีไซน์สปอร์ตเท่ๆ คันนี้ห้ามพลาดค่ะ คันนี้เป็น Fortuner 2.8V ระบบการขับเคลื่อนไฟฟ้าอ่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะ ปรับพับมีเซ็นเซอร์มาแล้วเรียบร้อย คันนี้ได้ Push Start แล้วก็มีเปิดท้ายจากตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นพวงมาลัยเป็น multifunction นะ มี Cruise Control มี Paddle Shift มีมาครบเลย และในส่วนของเลขไมล์คันนี้ค่ะ เป็น Fortuner 2.8V ขับเคลื่อน 2 ล้อ ปี 18 เลขไมล์อยู่ที่ 144,000 ตามนี้เลย เลขไมล์ดีไซน์ของเขาจะเป็นสีฟ้าๆเนาะ เป็นสไตล์ของตัว V เขาเนาะ คันนี้ 2.8V ก็เป็นสไตล์สปอร์ต มีเส้นแบบว่าแสงสีฟ้าเป็นตัวมาตรวัดอันนี้หล่อๆ เท่ๆ ตามสไตล์ของเขาเลยค่ะ Fortuner เขาจะเป็นทรงนี้นะสำหรับตัว V หน้าจอเชื่อมต่อรับสายบลูทูธได้ทัชสกรีนได้ค่ะ ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน Air Auto แล้วก็เกียร์เป็นไทยเกียร์แบบนี้เลย คันนี้เข้าเกียร์ง่าย เกียร์สามารถ Paddle Shift หรือ Change เกียร์ผ่านพวงมาลัยได้ โหมดการขับขี่มี Eco Mode Power Mode ค่ะ Start Stop System มีสามารถปิดโหมดได้จากตัวปุ่มนี้เลยนะ การลื่นไถลมีมาครบแล้วสำหรับรถครอบครัว ความปลอดภัยคันนี้ก็ค่อนข้างมาครบมาเต็ม แถมได้เครื่องแรงๆ 2.8 ไปอีก ตามสไตล์ของตัว V ค่ะ Fortuner สไตล์ของ V ค่ะเบาะเขาจะเป็นสีน้ำตาลโกโก้เนาะน้ำตาลเข้มๆ ดูแลง่ายค่ะเบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับพับมาแล้วเรียบร้อย อันนี้ใช้งานง่าย บอกแล้วว่า Fortuner Toyota ไม่ยุ่งยากซับซ้อนแล้วก็maintenance ถูกด้วย เบาะตรงกลางค่ะ ปรับพับได้เช่นเดียวกันดีไซน์สปอร์ตหนังทั้งหมดดูเลยเรียบร้อยคันนี้แทบไม่มีเลยแล้วแทบไม่ยุบเลยเพราะว่าเป็นรถที่ดูแลดีมาก อันนี้คือเดิมๆเลยนะ แล้วในส่วนของตัว ชาร์จไฟก็ได้ไฟบ้านมาค่ะ คันนี้ได้ส่วนของ 120 โวลต์นะ ไฟบ้านก็คือใช้งานชาร์จสบายๆ เดินทางต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลค่ะว่าแบตจะหมด สามารถเสียบชาร์จได้จากตรงนี้เลย มาดูด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายบอกแล้วว่าเป็นประตูไฟฟ้า โช้คไฟฟ้าค่ะ ใช้งานง่ายค่ะ ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนเลยกดเปิดจากตรงนี้ได้เลย เขาก็เปิดขึ้นมาแล้ว เสียงนี้เกิดจากการที่เหมือนจอดอาจจะเปิดปิดน้อยค่ะ แต่ว่าถ้าเราใช้งานบ่อยๆหรือว่าอะไรเงี้ย เสียงมันจะเงียบไป แก้ไขโดยการฉีดโซแนกก็หายแล้ว ไม่ต้องกังวลค่ะ ไม่มีผลต่อการใช้งานเลย อันนี้ไม่มีผลจริงเพราะว่าเป็นทุกคัน ใช่ เพราะว่าประตูท้ายไฟฟ้าจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ สไตล์ของ Fortuner คือปรับพับแขวนนั่นเองค่ะ ด้านตรงกลาง 60-40 ด้านหลัง 50-50 ปรับพับแขวนวางถุงก๊อฟได้ ใส่ของได้วีลแชร์ได้ทุกสิ่งอย่างได้เดินทาง everything ได้หมดเลย คันนี้ 2.8 เดินทางต่างจังหวัดนะ ช่วงปีใหม่ช่วงเทศกาลนะ ครบจบเลย สนใจเธอรถค่ะ ทักหาได้ตีราคาได้ให้ราคาดีไม่ยุ่งยากนะ คันนี้เลยรอๆดุๆคันนี้รถครอบครัวสไตล์ที่นั่งห้ามพลาดเลย สีดำเงาเงาวิบมากเลยอะคือเงาจนจะเห็นหน้าสโมยแล้ว คันนี้ค่ะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ราคาดีขนาดนี้ Fortuner นะ ใครกำลังมองหาบอกเลยราคาต่ำกว่าล้าน แถมได้ 2.8 คันนี้คุ้มคุ้มจริง สีดำด้วย หายากเลยลูกค้าเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า คุ้มค่าคุ้มราคานัดดูรถ test drive ได้หมดค่ะ ปรึกษาได้เหมือนว่าบางท่านที่มีกังวลเกี่ยวกับเครดิตเนาะปรึกษาสโมได้เลย หรือว่าอยากดูรถจริง มาชมได้เลยค่ะ ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย 68 ทักหาสโมได้เลยค่ะ ติดต่อโดนได้เลยขอ location ได้เลยนะที่ 0918459213 ได้เลยนะคะ